สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ Podcast ในเวอร์ชั่นของการค้นพบอีกครั้งครับ ซึ่งเรื่องราวของตอนนี้จะเป็นการค้นพบในฝั่งของเปรู ที่มีข่าวเมื่อประมาณเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ ซึ่งเป็นการค้นพบโบราณวัตถุและมัมมี่อีก 8 ร่างในยุคก่อนอินคา ในขณะที่เขากำลังขยายโครงข่ายก๊าซธรรมชาติในประเทศเปรู ซึ่งจุดที่ค้นพบนั้นก็คือลิมาเมืองหลวงของประเทศนั่นเองครับ ซึ่งนักโบราณคดีนั้นอธิบายว่ากรุงลิมานั้นก็เหมือนกับหัวหอมที่มีชั้นประวัติศาสตร์หลายชั้น เปรียบเทียบกันแบบนี้จริงๆครับ ก็คือนึกถึงหัวหอมที่จะต้องปอกออกมาหลายๆชั้นนะครับ ก็คือคล้ายๆว่ายิ่งขุดลงไปก็ยิ่งพบเจออะไรที่แปลกประหลาดมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งคราวนี้ครับเป็นสิ่งที่คนงานวางท่อก๊าซได้ไปพบเจอ พวกเขาค้นพบร่างของมัมมี่ในก่อนยุคอินคาถึง 8 ร่างด้วยกัน แต่ความจริงแล้วทุกๆ ครั้งแทบจะทุกครั้งที่มีการขุดเจาะของบริษัทเพื่อขยายระบบท่อก๊าซตลอด 19 ปีที่ผ่านมานั้น ก็สามารถค้นพบซากโบราณวัตถุระหว่างการขุดค้นได้ตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นมัมมี่ ภาชนะเครื่องปั้นดินเผาหรือสิ่งทอ และนอกจากนี้ในเมืองก็ยังมีแหล่งโบราณคดีขนาดใหญ่กว่า 400 แห่งที่กระจายอยู่ทั่วพื้นที่เมืองที่เรียกว่าฮัวกาในภาษาเกซัวของชนพื้นเมืองครับ ซึ่งฮัวกานั้นเป็นสิ่งก่อสร้างด้วยอิฐโบราณบนเนินเขาที่พวกเขาถือกันว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง อันที่จริงแล้วจำนวนซากโบราณวัตถุที่พบนั้นไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจ บริเวณที่เป็นกรุงลิมาในปัจจุบันนั้นมีผู้คนอาศัยอยู่มานานกว่า 10,000 ปี โดยเริ่มต้นจากวัฒนธรรมที่อยู่ก่อนอาณาจักรอินคา แล้วก็ตามมาด้วยอาณาจักรอินคา แล้วก็ตามมาด้วยวัฒนธรรมของชาวสเปน ผู้ที่พิชิตดินแดนในปี 1535 คนที่ค้นพบนะครับ เขาเป็นคนงานขุดเจาะของบริษัทที่ชื่อว่าคาลิดา แต่ว่าก็เป็นนักโบราณคดีด้วยนะครับ ก็คือเขาชื่อว่าเจซุส บาฮามอนเด เขาได้แสดงภาพศพของมัมมี่ที่นั่งห่อหุ้มด้วยฝ้าย แล้วก็ถูกมัดด้วยเชือกสานจากเถาวัลย์ ซึ่งอยู่ในหลุมที่ขุดลึกลงไป 30 เซนติเมตรจากผิวดิน 30 เซนติเมตรนี่ไม่มากเลยนะครับ แค่ฟุตเดียวเองประมาณ 1 ไม้บรรทัดก็เจอแล้วนะครับ แสดงว่าในพื้นที่แถบนั้นเนี่ยไม่เคยได้ขุดค้นกันมาก่อน นักโบราณคดีของบริษัทนั้นเชื่อว่าสิ่งที่พบเป็นวัฒนธรรมอิชมาก่อนยุคอินคา ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อราวปี 1100 และวัฒนธรรมอิชมานั้นก็ขยายตัวผ่านหุบเขาของลิมาในปัจจุบัน จนกระทั่งผนวกเข้ากับอาณาจักรอินคาในปลายคริสตศตวรรษที่ 15 โรเบโต คิสเป้นักโบราณคดีที่ทำงานในหลุมขุดนั้นกล่าวว่าจำนวนร่างของมัมมี่ทั้งหมด 8 ร่างนั้นแบ่งออกเป็นร่างของผู้ใหญ่ 2 ร่างและก็ร่างของเด็กอีก 6 ร่างถูกขุดค้นพบใกล้กับร้านอาหารไก่ผัดซอสบราซิลและถนนที่นำไปยังโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพียงแห่งเดียวของเปรูแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปครับสิ่งที่ถูกขุดพบในใกล้บริเวณนี้ในปี 2018 ก็มีโรเบโต คิสเป้คนเดียวกันนี้เองครับเขาได้พบโลงไม้ไผ่บรรจุศพของชาวจีนอพยพ 3 ศพที่ถูกฝังในช่วงศตวรรษที่ 19 ซึ่งก็เป็นการขุดพบพร้อมกับกล้องสูบฝิ่นบุหรี่แล้วก็เสื้อผ้ารองเท้ามีสำรับไพ่จีนแล้วก็เหรียญเงินเปรูที่สร้างขึ้นในปี 1898 และก็มีหนังสือรับรองสัญญาจ้างแรงงานที่เขียนด้วยภาษาสเปนและก็ลงวันที่ไว้ว่าเป็นปี 1875 ก็เลยทำให้พวกเขาไม่แปลกใจครับว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เป็นวัฒนธรรมสเปนซึ่งแน่นอนเป็นช่วงที่อยู่ในศตวรรษที่ 19 นี้เองดังนั้นสิ่งที่เปรูจะต้องทำก็คือการเชื่อมโยงประวัติศาสตร์จากการขุดค้นที่พบเจอทั้งหมดเข้าด้วยกันและก็ทำให้มันกลายเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์ออกมาให้ได้นั่นเองครับซึ่งจริงๆแล้วแอดต้องบอกอย่างนี้ครับในบรรดาข่าวที่มีการขุดค้นพบโบราณวัตถุหรือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ใหม่ๆนั้นมักจะมีการขุดพบที่เปรูและก็โดยเฉพาะกรุงลิมาซึ่งเหตุผลก็หนีไม่พ้นว่าประเทศเปรูนั้นเคยเป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมของวัฒนธรรมหลายๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นชาววินพาราคัส นัซกาฮาวาริโมเช่และก็อินคา นักโบราณคดีได้ขุดค้นพบหลักฐานของการผลิตโลหะการทำเซรามิกและเรื่องราวของการแพทย์และการเกษตรขั้นสูงของกลุ่มชนทั้งหมดเหล่านี้สอดคล้องต่อเนื่องกันครับซึ่งเราอาจจะคุ้นเคยกับจักรวรรดิอินคาเพราะว่าถือว่าเป็นการถึงขีดสุดยอดของอารยธรรมแล้วซึ่งกินพื้นที่ตั้งแต่โคลอมเบียในปัจจุบันจนถึงชิลีแต่ว่าที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือเมืองมาชูปิกชูใช่ไหมครับซึ่งเป็นเมืองอินคาบนเทือกเขาแอนดิสที่มีผังเมืองที่ซับซ้อนและมาชูปิกชูนี้ก็อยู่ในเขตของประเทศเปรูในปัจจุบันต้องบอกว่าชาวอินคานั้นไม่ได้พัฒนาแค่ระบบการเขียนแต่ก็มีการใช้การวาดภาพและมีการใช้สัญลักษณ์ด้วยรวมไปถึงมีการใช้ระบบบัญชีโดยที่ใช้เชือกผูกเงื่อนมีการสร้างถนนลาดยางรองรับพื้นที่ภูเขาที่มีการลาดชันมีการเชื่อมโยงหมู่บ้านและชุมชนต่างๆและมีการสร้างนวัตกรรมทางด้านการเกษตรและมีการสร้างสถาปัตยกรรมอันซับซ้อนเรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาของมนุษย์ไปถึงขีดสุดในยุคนั้นเลยครับเพียงแต่ว่าเราเองอาจจะยังไม่สามารถสืบค้นได้ทั้งหมดว่าพวกเขาเจริญไปถึงระดับไหนแต่ว่าอัปเดตล่าสุดก็คือนี่คือสิ่งที่เรารู้มาครับแล้วชาวอินคาหายไปได้อย่างไรมีความเชื่อกันว่าเป็นเรื่องของโรคระบาดอย่างเช่นฝีดาษนะครับที่ถูกนำเข้ามาสู่อเมริกาใต้โดยชาวสเปน ซึ่งได้ฆ่าชีวิตประชากรของอินคาไปแทบทั้งหมด เนื่องจากว่าพวกเขานั้นไม่มีภูมิคุ้มกัน ดังนั้นบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องของสงคราม หรือเรื่องของการที่รัฐบาลอ่อนแอลง แต่ว่าเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่ถูกนำเข้ามาจากภายนอก ที่ทำให้อารยธรรมอินคานั้นล่มสลายไปครับ ข่าวที่มีการค้นพบมัมมี่ 8 ร่างนั้นอยู่ในช่วงปลายเดือนกันยายน แต่ว่าความจริงแล้วต้นเดือนกันยายนที่ผ่านจากข่าวนี้ไปไม่นานเลยนะครับ ก็มีการค้นพบจากกลุ่มนักโบราณคดีที่ไปพบกระดูกของมัมมี่ที่มีอายุประมาณ 1,000 ปี พร้อมกับเส้นผมสีน้ำตาลที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ ซึ่งก็อยู่ในกรุงลิมาประเทศเปรูเหมือนเดิมครับ กลุ่มกระดูกมัมมี่นั้นถูกพบร่วมกับผ้าทอ พบกับเครื่องปั้นดินเผาและก็วัตถุอื่นๆด้วย ซึ่งอยู่ในพื้นที่โบราณคดีชื่อฮัวคาพรอกคานาซึ่งเป็นพีระมิดดินเหนียวสูง 25 เมตร ซึ่งภายในนั้นบรรจุโบราณวัตถุที่ใช้ในพิธีฝังศพเอาไว้ หัวหน้านักโบราณคดีมิเลล่ากาโนซาบอกว่ากลุ่มกระดูกที่พบนี้เมื่อเอามาเรียงต่อกันครับ ก็คือร่างของผู้ใหญ่ที่กำลังนั่งอยู่ในท่าคุกเข่านั่นเอง โดยที่เขาบอกกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าเส้นผมยาวและกรามของมัมมี่ยังคงสภาพสมบูรณ์เกือบทั้งหมด แต่ว่าในเรื่องของเพศของบุคคลนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาที่ต้องตามหากันต่อไป อย่างที่บอกครับว่าจริงๆแล้วในกรุงลิมานี้ก็มีโบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์กว่า 400 แห่ง ซึ่งก็มีการค้นพบซากโบราณวัตถุและกลุ่มของกระดูกมัมมี่เป็นจำนวนมากอยู่แล้ว การค้นพบนี้ก็เลยอาจจะเป็นเรื่องธรรมดา เพราะก่อนหน้านี้เมื่อประมาณเดือนเมษายนปีนี้ก็มีการพบกลุ่มกระดูกมัมมี่อายุกว่า 1,000 ปีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ไซต์โบราณคดีที่ชื่อว่าคากามากิยาซึ่งห่างจากลิมาไปประมาณ 24 กิโลเมตร โดยกลุ่มนั้นเชื่อว่าเป็นกระดูกของวัยรุ่น และก็บางส่วนของผิวหนังก็ยังสามารถยังมองเห็นได้ชัดเจน ซึ่งมันถูกฝังร่วมกับอย่างน้อยอีก 20 ศพ ที่เชื่อกันว่าเป็นเหยื่อของพิธีบูชายัญมนุษย์ โดยนักโบราณคดีระบุว่านี่เป็นกระดูกของชนเผ่าอิสมา ซึ่งเป็นชนเผ่าที่อยู่อาศัยในพื้นที่นี้ในราวปีคริสต์ศักราช 500 ซึ่งต้องบอกครับว่าเป็นเวลาก่อนที่ชาวสเปนจะเดินทางมาถึง เพราะชาวสเปนเดินทางมาถึงที่นี่ประมาณปี 1527 และพวกเขาคิดว่านี่น่าจะเป็นในยุคก่อนที่อาณาจักรอินคาจะสร้างมาชูปิกชูด้วยซ้ำครับ เพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าชนเผ่าอิสมานั้นใช้ฮัวคาพอกคานาเป็นสุสานของชนเผ่า แล้วก็มีการสร้างพีระมิดอย่างน้อยถึง 16 แห่ง และบางแห่งนั้นมีอายุเก่าแก่กว่าพีระมิดในอียิปต์ถึง 4,000 ปี ซึ่งระหว่าง 4,000 ปีจนถึงคริสต์ศักราช 500 ก็แปลว่าชนเผ่าอิสมานั้นมีรากฐานที่ยืนยาวในพื้นที่นี้เป็นอย่างมากครับ จะเรียกว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ก็ไม่ผิดนัก พวกเขานั้นมีความเชี่ยวชาญในด้านชลประทาน และก็ปกครองในพื้นที่กลางของเปรู จนกระทั่งพวกเขานั้นถูกยึดครองโดยอาณาจักรอินคา เมื่อประมาณปี 2468 นั่นเอง อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ค้นพบในเดือนเมษายนใช่ไหมครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวใหญ่ประมาณปี 2021 หรือประมาณ 2 ปีที่แล้วในช่วงปลายปีแบบนี้เหมือนกันครับ นักโบราณคดีในประเทศเปรูเขาก็ไปค้นพบโครงกระดูกของผู้เสียชีวิตจำนวน 25 คนที่อยู่ในเมืองโบราณชันชัน โดยโครงกระดูกทั้งหมดนั้นถูกพบในพื้นที่เล็กๆที่มีขนาดเพียงแค่ 10 ตารางเมตร ในบริเวณที่เคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรชีมู อาณาจักรชีมูนั้นเคยปกครองบางส่วนของประเทศเปรูในปัจจุบัน โดยที่อาณาจักรของพวกเขานั้นมีความเจริญสูงสุดในช่วงศตวรรษที่ 15 ก่อนที่จะถูกอาณาจักรอินคายุบควบรวมไปเช่นกันครับ ทั้งหมดที่เราพูดถึงนี้เป็นยุคก่อนโคลัมบัสทั้งสิ้นเลยครับ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ากลุ่มหลุมศพนี้อาจจะเป็นสถานที่ฝังศพที่ใช้บรรจุศพของชนชั้นสูงในอาณาจักรชีมู โดยนักโบราณคดีที่ชื่อว่าชินเทยาอุเกบาเขาเปิดเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์ โดยบอกว่าโครงกระดูกทั้งหมดนั้นเป็นของหญิงสาวที่ทุกคนนั้นมีอายุไม่เกิน 30 ปีในเวลาที่เสียชีวิต แต่ว่าแม้จะมีความเชื่อว่าหลุมฝังศพนี้อาจจะเป็นพิธีบูชายัญ ซึ่งมีหลักฐานนะครับว่าชาวชีมูนั้นมีพิธีบูชายัญมนุษย์ ซึ่งมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ แต่ว่านักโบราณคดีที่ชื่อว่าคอเกเมเนเซสบาตรากล่าวว่าก็ไม่มีหลักฐานยืนยันครับว่าการค้นพบในครั้งนั้น หลุมศพที่พบ 25 ศพนั้นถูกประหารชีวิตด้วยวิธีการบูชายัญ โดยเขาบอกว่ามีท่าทางหนึ่งในโครงกระดูกนั้นบอกเป็นนัยยะว่าศพนั้นถูกฝังที่นี่ไม่นานหลังจากที่เขาเสียชีวิต ในขณะที่กระดูกชิ้นอื่นๆนั้นดูเหมือนว่าจะถูกกัดกร่อนจากสภาพแวดล้อม และถูกย้ายมารวมกันภายหลัง ซึ่งบ่งชี้ว่าศพเหล่านั้นถูกเคลื่อนย้ายมาที่หลุมศพนี้ภายหลังจากศพแรกนั่นเอง ซึ่งก็มีการคาดว่านี่แสดงให้เห็นว่าชาวชีมูนั้นเคลื่อนย้ายอัฐิของญาติที่รักของตน มาที่นี่โดยศพเหล่านั้นถูกห่อหุ้มด้วยผ้าหลายชั้นในท่านั่ง ชั้นแรกเป็นผ้าฝ้าย และชั้นที่2เป็นวัสดุจำพวกใบพืช นอกจากนี้ก็ยังมีการพบเครื่องปั้นดินเผาอีกเกือบ 50 ชิ้น ในบริเวณที่อยู่ใกล้กับหลุมศพด้วย และอันที่จริงจะไม่กล่าวถึงข่าวนี้ก็กระไรอยู่ครับ เพราะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็มีการพบวิหารอายุ 4,000 ปี ซึ่งอยู่ในภาคตะวันตกของเปรูด้วยครับ โดยที่แหล่งโบราณคดีนี้อยู่ที่มิราฟอเรสต์ ภาคตะวันตกของประเทศเปรู โดยเชื่อว่าที่นี่มีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา วิหารนั้นเป็นรูปตัวยู โดยนักโบราณคดีจาก UNSM ยังพบสัญลักษณ์กางเขนโบราณที่เรียกว่าชาคาน่าแกะสลักอยู่บนหินสลัก ซึ่งพวกเขาบอกว่ากางเขนหรือว่าชาคาน่านี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยค้นพบในเทือกเขาแอนดิสมา ชาคาน่าคืออะไรครับ ถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ แต่ถ้าได้เห็นภาพเดียวกับที่แอดมองอยู่ตอนนี้นะครับ น่าจะร้องออกกันเลยทีเดียว รูปร่างจะเหมือนกับสัญลักษณ์ของกาชาดนะครับ แต่ว่าจะมีเหมือนกับสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงกลางที่ใหญ่กว่าปกติ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ที่แสดงถึงไม้กางเขนนั่นเอง ซึ่งถ้ามองเข้าไปในรูปภาพที่อยู่ภายในกางเขนนั้นก็จะเห็นว่าชาคาน่านั้นแทน3ดินแดนแห่งการดำรงอยู่ตามความเชื่อของชาวอินคา ได้แก่โลกล่างที่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็โลกมนุษย์ที่อยู่ทั้งซ้ายและขวา แล้วก็โลกบนที่อินคาเรียกจักรวรรดิของตนเองว่าเตาอันติซูยู ซึ่งหมายถึง4ภูมิภาคมารวมกันนั่นเองครับ ย้อนกลับมาที่วิหารที่ถูกค้นพบ 4,000 ปีเนี่ยครับ ก็คือเขาตั้งอยู่ในหุบเขาตอนล่างของแม่น้ำชันเก เป็นที่ที่พวกเขาทำการขุดค้นและพบโครงสร้างสถาปัตยกรรมที่เป็นส่วนหนึ่งของวิหาร ซึ่งคิดได้ว่าที่นี่น่าจะมีกิจกรรมพิธีกรรมทางศาสนาที่เกิดขึ้น ด้วยความที่เห็นลักษณะของการแกะสลักสัญลักษณ์ของชาคาน่าที่แกะสลักอยู่บนหินสลักด้านหลังของโครงสร้าง ก็เลยพิสูจน์ให้เห็นนะครับ ถึงประเพณีและวัฒนธรรมและศาสนาที่เกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์นี้ ซึ่งถูกพัฒนามาขึ้นตั้งแต่ 4,000 ปีก่อน ไปจนถึงยุคอินคานั่นเองทำไมถึงมีการค้นเจอมากมายขนาดนี้ต้องบอกแบบนี้ครับ ลักษณะของภูมิประเทศของประเทศเปรูนั้นมีความสลับซับซ้อนและมีความหลากหลายทางด้านของอากาศด้วยนะครับ อย่างเช่นอากาศที่แห้งเย็นในที่สูงของเปรู และก็อากาศที่ร้อนแห้งในทะเลทรายชายฝั่ง จะช่วยรักษาสภาพของวัตถุต่างๆเอาไว้ได้เป็นอย่างดี นี่ก็เลยทำให้กลุ่มประเทศในแถบอเมริกาใต้นั้นมีการขุดค้นพบสิ่งต่างๆที่สามารถที่จะอยู่ในรูปแบบที่ค่อนข้างสมบูรณ์และนำเอาไปวิเคราะห์ต่อได้ และไม่ว่าจะทำด้วยเทคโนโลยีภาคพื้น รวมไปถึงเทคโนโลยีที่อยู่บนดาวเทียมถ่ายรูปลงมา หรือว่าเทคโนโลยีที่ใช้การบินในระดับต่ำ และก็ใช้การสแกน ไลด้าลงไปในพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะเห็นอะไรที่มันแปลกใหม่มากขึ้น อย่างเช่นในพื้นที่แถบ ที่มีเส้นนัซกานะครับ ซึ่งอยู่ทางบริเวณตอนใต้ของเปรู ตรงนั้นก็มีการใช้ไลด้ามาตรวจสอบหาเส้นใหม่ๆเพิ่มเติม ต้องบอกว่าเส้นที่ค้นพบที่เราพูดถึงกันบ่อยๆนั้น ไม่ใช่ทั้งหมดของสิ่งที่ค้นเจอ มันจะมีการเจอภาพต่างๆเต็มไปหมดเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องเลยครับ ยังมีเรื่องราวของการค้นพบในช่วงปี 2006 ที่เป็นที่ฮือฮาไปทั่วโลก และค่อนข้างเปลี่ยนประวัติศาสตร์ นั่นก็คือการที่นักโบราณคดีได้ไปพบกับหอดูดาวโบราณที่ห่างจากลิมาไม่ไกลนะครับ โดยวิหารโบราณนี้มีอายุกว่า 4,200 ปี แต่ว่าสิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือว่ามันมีลักษณะของการเป็นหอดูดาว มีสิ่งที่แสดงออกว่ามันถูกใช้ดูดาวอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งแหล่งข้อมูลแสดงให้เห็นนะครับว่าทักษะทางด้านศิลปะและก็ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ของพวกเขานั้นล้ำหน้าในสิ่งที่เราเคยคิดเอาไว้ และถัดมาในปี 2007 นักโบราณคดีก็ไปพบแหล่งข้อมูลอีกที่หนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงบันทึกเวลาของชาวโบราณเปรูที่เป็นลักษณะเป็นเสาแต่ละเสานะครับสูง 7-20 ฟุตเรียงกันเป็นแนวตรงเหมือนกับ Stonehenge เลยนะครับซึ่งนักโบราณคดีก็สันนิษฐานว่านี่น่าจะเป็นการแสดงตำแหน่งของดวงอาทิตย์ได้ตลอดทั้งปีโดยที่ทางเดินยาวนั้นนำสายตาไปยังจุดสังเกตที่ถูกต้องและหอคอยเหล่านี้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับอาณาจักรอินคาซึ่งก็มีการติดตามการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์เช่นกันสองอย่างนี้นั้นถือว่าได้เปิดโลกประวัติศาสตร์ในส่วนของเปรูให้กับทั่วโลกได้ทราบครับว่ามีอะไรที่ลุ่มลึกมากกว่านั้นรวมไปถึงเรื่องของ Nazca Line นะครับหรือว่าลายเส้น Nazca ที่ เป็นรูปนกอินทรีคล้ายๆกับว่าถูกวาดจาก บนภูเขานะครับหรือว่าตัวแมงมุมยักษ์ในทะเลทราย หรือว่ารูปลิงต่างๆที่มีหางพันกันเป็นวงกลมซึ่งมันเกิดจากที่เที่ยวบินพาณิชย์เริ่มบินเหนือภาคใต้ของเปรูเมื่อหลายทศวรรษก่อนและผู้คนก็เริ่มสังเกตเห็นรูปภาพจารึกบนพื้นดินเหล่านี้ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดว่ามองจากพื้นดินเนี่ยคงไม่ทราบว่ามันคืออะไรแต่ว่าเมื่อ นั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วมองลงมาเนี่ยถึงจะเห็นว่านั่นคือภาพอะไรบางอย่างซึ่งมันก็เป็นเรื่องน่าประหลาดครับว่าสิ่งเหล่านี้นั้นพวกเขาสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไรและตามความเชื่อก็บอกว่า Nazca Line นั้นถูกสร้างโดยชาว Nazca หรือว่าวัฒนธรรม Nazca ที่อาศัยอยู่ที่นี่ระหว่างปี 100 ถึง 600 คริสตศักราชนะครับ ก็คือราวประมาณ 1,500 ปีก่อนประมาณนั้นนะครับซึ่งก็มีการ สันนิษฐานกันไปต่างๆนานาครับว่าลายเส้นเหล่านี้มีที่มาอย่างไรและสร้างขึ้นเพื่ออะไรบางทีก็บอกว่าเป็นเรื่องของพิธีกรรม หรือว่าบางทีก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของการงานศิลปะหรือว่าเกี่ยวข้องกับความเชื่อในเรื่องของการเกิดใหม่หรือบางทีก็เป็นเรื่องของเส้นทางการค้าขายก็ต้องบอกว่าภาพเหล่านี้ไม่ได้มีการหยุดค้นเจอนะครับยังมีการค้นพบใหม่ๆตลอดเวลาโดยล่าสุดเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็มีข่าวว่านักโบราณคดีในเปรูนั้นใช้ AI ในการมาค้นหารูปแกะสลักเหล่านี้ซึ่งทำได้เร็วกว่าเดิมถึง 21 เท่าโดยที่นักโบราณคดีจะใช้หุ่นยนต์ไลดราแล้วก็โดรนและก็ใช้ปัญญาประดิษฐ์ร่วมกันนะครับเป็นนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยยามากาตะของญี่ปุ่นเขาใช้ AI ในการค้นพบภาพแกะสลักนัสกาใหม่ถึง 4 ภาพในเปรูซึ่งก็อยู่ในบริเวณที่เป็นเทือกเขาในภูมิภาคเปรูตอนใต้นะครับการค้นพบล่าสุดนี้ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Archaeological Science ในเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นส่วนต่อขยายงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยยามากาตะที่เริ่มทำมาตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะครับโดยที่ในตอนแรกในปี 2016 พวกเขาได้ใช้ภาพถ่ายทางอากาศที่มีความละเอียด 1 เมตรต่อพิกเซล เพื่อบันทึกพื้นที่ทั้งหมดของที่ราบนัซกาประมาณ 150 ตารางไมล์ จากนั้นก็ผ่านการศึกษามาเนิ่นนานถึง 5 ปี โดยที่เป็นการระบุภาพแกะสลักด้วยการมองด้วยตาเปล่า และก็มีการลงไปยืนยันในภาคสนาม เพื่อให้สอดคล้องกับการค้นเจอนะครับ แต่ว่าในขั้นตอนของปีนี้นั้นก็คือการร่วมมือกับ IBM เพื่อปรับให้ AI นั้นเข้ามาช่วยค้นหาภาพ และก็พิจารณาภาพแทนการใช้ดวงตาของพวกเขา และเหลือเชื่อครับ ภาพที่ค้นพบล่าสุดนั้นเป็นลักษณะของมนุษย์ที่กำลังถือกระบอง แล้วก็มีปลาปากกว้างที่มีขายาว 255 ฟุต แล้วก็มีภาพนกด้วยครับ ซึ่งการค้นพบนี้ก็ทำให้ทุกคนตื่นตะลึง เพราะ AI นั้นสามารถหาภาพแกะสลักได้เร็วกว่าวิธีเดิมที่ใช้ตาเปล่าถึง 21 เท่า และตอนนี้ก็เหมือนกับแค่เป็นการเจาะลงไปค้นหาในบริเวณที่อยู่ใกล้กับทางตอนเหนือของที่ราบนัสกาเดิมครับ แต่ว่าคาดว่าการค้นหาแบบนี้น่าจะมีการนำมาค้นหาเพิ่มเติมในอนาคต ซึ่งแน่นอนครับว่าค้นเจอทีไรก็น่าจะทำให้พวกเรานั้นตื่นตาตื่นใจไปพร้อมๆกันเลยครับ อันที่จริงเปรูนั้นมีเรื่องโบราณวัตถุโบราณคดีที่น่าพูดถึงพูดทีไรก็ยาวทุกทีครับ การค้นพบวัตถุโบราณในประเทศเปรูนั้น ถือว่าเป็นบทพิสูจน์ที่ยืนยันถึงความยิ่งใหญ่อลังการในอดีตของอารยธรรมก่อนอินคาด้วยซ้ำไปนะครับ และเป็นการเปิดเผยมรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่าของชาติที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน มานานหลายศตวรรษ โบราณวัตถุนี้นอกจากจะบอกถึงวิวัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของชาติแล้ว ก็ยังเป็นบทพิสูจน์ที่ยืนยันถึงความเจริญรุ่งเรือง ทั้งศิลปะวัฒนธรรม และอารยธรรมโบราณของเปรูด้วย ต้องบอกครับว่านี่เป็นสิ่งที่น่าจะสะท้อนให้เราได้เห็นครับว่าประวัติศาสตร์นั้นมีความน่าภาคภูมิใจอย่างไร และน่าสนใจขนาดไหน ซึ่งก็น่าจะทำให้ไปจุดประกายให้กับเยาวชนรุ่นหลังให้ได้มาศึกษาประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษของพวกเรา อีกทั้งยังเป็นการช่วยอนุรักษ์มรดกของวัฒนธรรมของชาติต่างๆ รวมไปถึงโลกของเราให้อยู่คู่กับมนุษยชาติต่อไป นั่นเองครับ สำหรับวันนี้แอดก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือคอมเมนต์เรื่องราวที่อยากจะรู้ เดี๋ยวแอดจะไปทำการบ้านและมาเล่าสู่กันฟังในคราวหน้า สวัสดีครับ